พันธสัญญาเดิมฉบับฟื้นฟู สองโครนิกาบทที่ยี่สิบสอง อาราบิกหก การครอบครองของอาฮัสยา บทที่ยี่สิบสองข้อหนึ่งถึงข้อเก้า และผู้อาศัยในเยรูซาเล็มได้ตั้งอาฮัสยาบุตรชายคนสุดท้องของท่านเป็นกษัตริย์แทนท่าน เพราะกองทัพที่ยกมาถึงค่ายพร้อมกับชนชาติอาระเบียได้ฆ่าบรรดาบุตรชายผู้เป็นพี่ชายทั้งหมด ดังนั้นอาฮัสยาบุตรชายของยะโฮรามกษัตริย์แห่งยูดาห์จึงได้ขึ้นครอบครอง อาฮัสยามีอายุ ยี่สิบสอง ปีเมื่อเริ่มขึ้นครอบครอง และได้ครอบครองในกรุงเยรูซาเล็มหนึ่งปี มารดาของท่านมีนามว่าอาธัญญา นางเป็นหลานสาวของอัมรี ท่านดำเนินในทางของวงวานอาฮาบด้วย เพราะว่ามารดาของท่านเป็นที่ปรึกษาในการกระทำความชั่วร้าย ท่านกระทำสิ่งที่ชั่วร้ายในสายพระเนตรของพระยะโฮวา ดังที่วงวานของอาฮาบได้กระทำ เพราะว่าหลังจากที่บิดาของท่านสิ้นชีวิต พวกเขาเป็นที่ปรึกษาของท่าน ทำให้ท่านเองถูกทำลาย ท่านได้ดำเนินตามคำปรึกษาของพวกเขา และมุ่งไปกับยะโฮราม บุตรชายของอาฮาบ กษัตริย์แห่งอิสราเอล เพื่อทำสงครามกับฮาซาเอล กษัตริย์แห่งซีเรีย ที่ราโมทคีลาอาด และชนชาติซีเรียทำให้โยรามบาดเจ็บ และท่านกลับมารักษาตัวที่ยิศเรล ให้หายบาดเจ็บจากที่ชนชาติซีเรียได้กระทำแก่ท่านที่รามาเมื่อสู้รบกับฮาซาเอล กษัตริย์แห่งซีเรีย และอาฮัสยาบุตรชายของยะโฮราม กษัตริย์แห่งยูดาห์ได้ลงไปเยี่ยมยะโฮรามบุตรชายของอาฮาบ ในเมืองยิสเรล เพราะเขาป่วย ความล่มจมของอาฮัสยาจะมาถึงเพราะการไปเยี่ยมโยราม เรื่องนี้เป็นมาจากพระเจ้า และเมื่อไปถึงท่านก็ออกไปกับยะโฮราม เพื่อโจมตีเยฮูบุตรนิมซี ผู้ซึ่งพระยะโฮวาทรงชโลมตั้งไว้ เพื่อไปตัดวงวานของอาฮาบออกเสีย และเมื่อเยฮูกำลังพิพากษาโทษวงวานของอาฮาบ ท่านพบพวกผู้บัญชาการของยูดาห์และบรรดาบุตรชายของพี่ชายอาฮัสยา ซึ่งมาปรนนิบัติอาฮัสยา ท่านจึงประหารเขาทั้งหลาย เยฮูค้นหาอาฮัสยาและอาฮัสยาก็ถูกจับเมื่อท่านซ่อนตัวอยู่ในกรุงซามาเรีย แล้วพวกเขานำตัวท่านมาหาเยฮูและถูกประหารชีวิต เขาทั้งหลายก็ฝังท่านไว้ เพราะพวกเขากล่าวว่าท่านเป็นบุตรชายของยะโฮซาฟาตผู้แสวงหาพระยะโฮวาด้วยสุดใจของท่าน และวงวานของอาฮัสยาก็ไม่มีกำลังที่จะรักษาอาณาจักรไว้ได้ อาราบิกเจ็ด การครอบครองที่ผิดกฎหมายของอาธัญญา บทที่ ยี่สิบสอง ข้อ สิบ ถึงบทที่ ยี่สิบสาม ข้อ สิบห้า เมื่ออาธัญญามารดาของอาฮัสยาเห็นว่าบุตรชายของนางสิ้นชีวิต นางก็ลุกขึ้นทำลายเชื้อพระวงศ์ของวงวานยูดาห์ทั้งสิ้น แต่ยะโฮเซบาธิดาของกษัตริย์ได้ลักลอบนำโยอาชบุตรชายของอาฮัสยาไปจากท่ามกลางบรรดาบุตรชายของกษัตริย์ ซึ่งต้องถูกประหาร และนางซ่อนเด็กนั้นและพี่เลี้ยงไว้ในห้องนอน ดังนั้นยะโฮเซบาธิดาของกษัตริย์โยราม ภรรยาของยะโฮยาดาผู้เป็นปุโรหิต เพราะนางเป็นน้องสาวของอาฮัสยา ได้ซ่อนเด็กนั้นเสียจากอาธัญญาเพื่อไม่ให้นางประหารท่านได้ และโยอาชอยู่กับพวกเขาในพระนิเวศของพระยะโฮวา และซ่อนตัวอยู่หกปี และอาธัญญาครอบครองเหนือดินแดนนั้น